ชื่อว่า ไอ ที เอส ซึ่ง ให้พวกเรานั้นได้มีโอกาสเป็นหุ้นส่วนลิขสิทธิ์และได้ใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ที่มากมายมหาศาล ซึ่งมันคือเครื่องมือชนิดเดียวกันกับอภิอัครมหาเศรษฐีของโลกได้ใช้กัน วันนี้เราโชคดีอย่างมากนะครับด้วยความเมตตาของท่านครับทุกท่านครับกดเก้าเก้าเก้าครับเป็นการกราบขอบพระคุณท่านประธานทั้งสองของเราครับ และที่สำคัญครับ จะไม่มีอาจารย์ชินในสมญานามกุนซือแห่งความสำเร็จใน Top Up to Rich ครับถ้าขาดบุคคลท่านนี้ครับผู้ที่นำพาอาจารย์ชินเข้าสู่ครอบครัวของ Top Up to Rich ครับก็คือท่าน Black Diamond คนแรกของโลกครับท่านศิพชาภูลหิรันธนกุลครับขอบคุณท่านอย่างมากเลยที่ท่านไม่เลิกทำเครือข่ายและยังเชื่อมั่นในธุรกิจเครือข่ายว่าจะสามารถสร้างความร่ำรวยให้กับเราได้นะครับจึงนำพาอาจารย์ชินเข้าสู่ครอบครัวของ Top Up to Rich และทำให้เราได้พบกับทางรอดทำให้เราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถพูดได้ว่าเราสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตนเองได้ขอบคุณท่าน Black Diamond คนแรกของโลกครับท่านศิพชาภูลหิรันธนกุลนะครับ การเป็นเจ้าของชีวิตตนเองนั้นเป็นอย่างไรนะฮะโอ้เนี่ยหัวข้อนี้นะครับที่อาจารย์ชินตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับมันจะมีงานอะไรล่ะครับที่จะทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตนเองได้จริงๆนะครับและการเป็นเจ้าของชีวิตตนเองเป็นอย่างไรลองคิดดูสินะถ้าหากว่าเรามีเงินใช้ตลอดทั้งชาติก็ไม่หมดมันงอกขึ้นมาทุกวัน มีเวลาเหลือเฟือไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายเหมือนคนอื่นไม่ต้องมานั่งเฝ้าหน้าบ้านหน้าร้านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะและ แน่นอนครับ คุณคิดว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรเออทุกท่านคิดว่าถ้าหากว่าเรามีเงิน มีเวลามีสุขภาพแข็งแรง คิดว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไรครับทุกคน สื่อสารสองทางนะครับด้วยเวลาอันจำกัด พิมพ์มาครับพิมพ์มาเออ เราสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตนเองได้จริงๆอีกครั้งครับ คุณเคยคิดไหมว่าโหดีมากใช่ไหมนะมีความสุขนะครับคุณเคยคิดไหมว่ามันจะเป็นอย่างไรถ้าคุณได้เป็นเจ้าของชีวิตตนเองจริงๆแต่อย่าลืมนะครับเห็นด้วยไหมครับว่าเมื่อเราหักลบเวลานอนเวลาสื่อสารและเวลาทำงานกิจวัตรประจำวันของเราแล้วนั้นนะคนส่วนมากจะเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งหรือสองชั่วโมงต่อวันเพื่อทำในสิ่งที่เขารักที่จะทำ ที่สำคัญครับถ้าพวกเขาไม่มีเงินพวกเขาก็อดทำในสิ่งที่เขารักเหล่านั้น นี่ไงครับ เหตุผลที่ผมถามครับ เพราะว่างานที่เราทำอยู่ปัจจุบัน หรือทำมานานแล้ว หรือทำมาทั้งชีวิตแล้ว มันได้ให้อิสรภาพทางการเงิน เวลาและสุขภาพแก่ทุกท่านแล้วหรือยัง ถ้าไม่ครับ นี่ไงคือเหตุผลที่ผมถามว่า ผมได้พบกับวิธีการที่คนคนหนึ่งสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตนเองได้ โดยทำธุรกิจจากที่บ้านของเขาเอง และกุญแจที่สำคัญที่สุดครับ ผมมีระบบที่ใช้งานง่าย คนทั่วไปก็สามารถทำงานนี้ได้ด้วยระบบนี้ ไม่ต้องเป็นนักขายครับ ไม่ต้องการเวลามากมายนะฮะเพียงจัดเวลาครับ เพียงวันละหนึ่งหรือสองชั่วโมงในช่วงเริ่มต้นครับ แล้วคุณจะได้พบว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตนเองได้จริงๆ และที่นี่ครับที่ Top Up to Rich ครับนะฮะ Top Up to Rich คือการตลาดแบบเครือข่ายนะครับ อย่างที่ โค้ชบุ๋มกิติพันธ์ได้กล่าวเมื่อตอนต้นนะครับ แน่นอนครับ การตลาดแบบเครือข่ายนั้น คือของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่ทุกท่านครับ สามารถจะให้แก่เพื่อนคนหนึ่งได้ ลองหาใครสักคนสิครับ ที่เขาอยากได้อะไรก็ได้ แล้วแสดงให้พวกเขาเห็นครับ ระบบของเราครับจะช่วยให้ได้มานะครับ จะช่วยให้พวกเขาได้ในสิ่งที่เขาปรารถนา แน่นอนครับ เงินและงาน งานที่เราทำครับ เรากำลังช่วยเหลือผู้คนให้บรรลุความฝันของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คนที่กำลังคิดถึงการเป็นเจ้าของชีวิตตนเองนั้น มีอยู่ทั่วโลกรวมถึงคนในห้องแห่งนี้ด้วยนะครับอ่าเพียงแต่ว่าเรายังไม่เจอหรือเจอแล้วยังไม่เข้าใจนั่นเองนะครับ เรามาดูสิอ่ามันคืองานเดียวครับ ที่ดีที่สุดในโลกที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนคืองานเครือข่าย และเครือข่ายที่อาจารย์ชินตามหามาทั้งชีวิตครับ พบแล้วครับที่ Top Up to Rich ครับ เพราะว่าที่ Top Up to Rich นั้นนะฮะเราไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องขายของนะครับ และสำคัญครับ ลิขสิทธิ์ครับ ซื้อครั้งเดียว ซื้อครั้งเดียวขายได้ไม่มีวันหมดครับ เราซื้อลิขสิทธิ์แพลตินัมหนึ่งเจ็ดสองเก้าเก้าครับ เราจะขายกี่สิบกี่ร้อยแพลตินัมก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปควักเงิน หรือว่าไม่ต้องไปซื้อแล้วซื้ออีกครับ ซื้อครั้งเดียวมันมีอะไรล่ะครับ ที่ซื้อครั้งเดียวแล้วขายได้ไม่มีวันหมด เราเป็นเจ้าของระบบไงนะครับเราไม่ต้องขายของไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญครับระบบของเราใช้ได้ทั่วโลกเห็นไหมไม่มีการจัดส่งเรื่องของโลจิสติกนะเพราะว่าทุกที่บนโลกใบนี้ครับที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตสามารถโหลด ไอ ที เอส ได้นะครับเราไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีงานบัญชีใดๆนะครับนะเพราะว่าระบบ เอ ไอ ของเราทำงานให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่เสี่ยงขาดทุนครับงานนี้คืนทุนได้ภายในวันเดียวด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านครับเอ่อเจอแล้วครับที่นี่ครับที่ Top Up to Rich นะฮะตั้งใจเรียนรู้นะครับทำความเข้าใจแล้วท่านจะได้พบว่าท่านสามารถเป็นเจ้าของชีวิตตนเองได้จริงๆเพราะที่นี่ครับ คือคำตอบของทุกคน Top Up to Rich คือทางรอดของทุกท่านทุกคนครับงานของเราครับเราไปช่วยเหลือผู้คนนะครับเราไม่ได้ไปเพิ่มภาระ ค่าใช้จ่าย ในทางตรงกันข้ามเราไปลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้คนช่วยให้เขาได้ประหยัดค่าเน็ตค่าโทรช่วยให้เขาได้ประหยัดได้ลดค่าไฟฟ้าช่วยให้เขาประหยัดน้ำมันนะไม่ต้องใช้รถน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับช่วยให้เขาสามารถได้ซื้อสินค้าคุณภาพที่อยู่ในแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ของเรานะครับ และสิ่งสำคัญครับช่วยให้เขาได้เห็นโอกาสการเป็นเจ้าของเครื่องมือในการสร้างรายได้ที่มากมายมหาศาลและ ในที่สุดครับ ทั้งเราและเขาเหล่านั้นครับก็จะได้พบว่าเราได้เป็นเจ้าของชีวิตตนเองจริงๆและเรายังสามารถส่งสินทรัพย์หรือว่า สิ่งที่เราสร้างเนี่ยให้เป็นมรดกให้กับลูกกับหลานได้อีกด้วยโอ้โหนี่คือสุดยอดของธุรกิจครับที่ทุกท่านทุกคน ควรศึกษาให้เข้าใจลงมือทำและสามารถสำเร็จได้ครับอาจารย์ชินก็เช่นเดียวกันครับวันนี้ครับเห็นชัดเจนครับเห็นภาพครับว่าตัวเองเป็นมนุษย์พันล้านครับตอนโปรแกรมจิตอาจารย์ชินชินพันธ์รุ่งทวีณัฐพงศ์เป็นคนมีความสุขหรือว่าชินพันธ์รุ่งทวีณัฐพงศ์มีเงินหนึ่งพันล้านโอ้โหภาพพันล้านชัดเจนมากเราจะได้ฟังจากแผนการตลาดต่อไปนะครับโอ้โหด้วยเวลาอันจำกัด ตอกย้ำความเชื่อมั่นต่อท่านครับ ที่นี่ครับที่ Top Up to Rich คือคำตอบของทุกท่านทุกคนครับเรียนรู้รู้ให้จริงลงมือทำและประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับจนถึง Crown Diamond ใน Top Up to Rich ทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับเช้านี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับสวัสดีครับขึ้นมา เอ็ม ซี ครับ